เอาล่ะทุกคน กลับมาแล้วกับ Minecraft อี พี ที่สาม ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาทำอะไรครับทุกคนวันนี้เราก็จะมา ขุดเหมือง ครับ อันนี้ผมไปเล่นนอกรอบมาแล้วนะ ผมก็เลยมีเหมืองแล้วนะครับผมแล้วก็ตกแต่งเหมืองเอาไว้และตกแต่งถ้ำที่ผมสร้างเป็นบ้านไว้แล้วนะครับผมนะ อาจจะแบบ อาจจะดูโล่งๆหน่อยนะฮะนี่อาจจะเป็นแบบนี้นะครับผมแล้วก็เลี้ยงหมาไว้ด้วยนะ อันนี้ไม่ได้โกงนะฮะไม่ได้เปิด ไม่ได้เปิด อันนี้นี่นี่ไม่ไม่ได้เปิดโหมดนะครับ นี่นี่อันนี้เป็นแค่แชทอันนี้ก็ setting ไม่ได้เปิด ไม่ได้เปิดนะครับผมแล้วก็ผมไป ไอ้นี่มานะครับไปลงเหมืองมานะครับ ตรงนี้ ผมก็ได้เพชรมากองนะครับ ผมห้าก้อน แล้วก็ที่เหลือไปทำชุดเกราะนะครับ ผมน่าจะได้มาสิบกว่าก้อนแล้ว แต่ที่เหลือไปทำชุดเกราะกับที่ขุดนะ เดี๋ยวเออเดี๋ยวผมไปลง resource pack แป๊บนึงไม่ค่อยชอบอันนี้ โอเค กลับมากันแล้ว เดี๋ยวผมขอเอา pickaxe ก่อน เกมค่อนข้าง lag เนาะแป๊บนึงผมขอดู chunk ก่อน อ๋อ หลายคนจะเห็นว่าทำไมเกมมันเป็น ภาษาไทยนะครับ ผมลง Resource Pack นะฮะ Resource Pack ของพี่พี่พี่บอยนะฮะรัชนน ที เอส โอเค เดี๋ยวผมขอเก็บของก่อน หลังจากที่ผมไปเล่นนอกรอบมา ผมก็ไม่ได้เข้ามาครับเลยนะฮะขี้เกียจมันขี้เกียจอะ เล่นแล้วขี้เกียจนะครับ เก็บของยังไงก็ได้จะเก็บเป็นระเบียบหรือไม่เป็นระเบียบก็ได้อ๋อผมลืมบอกไปนะครับ ว่าผมลงไอ้นี่แล้วนะครับ ลง add-on เวียนไมเนอร์นะฮะ ลง add-on ไปแล้ว แล้วก็จะเห็นว่าทำไมผมมี slab ผมไอ้นี่นะฮะ นี่ เดี๋ยวให้ดูเลย จะไม่จะไม่โกรธกันใช่ไหมถ้าผมนำไปขนาดนี้แหละถ้าผมทำไปขนาดนี้แหละ นี่ผมเอามาทำนี่นะครับผม โอ้โหดีเซลมาก คือผมก็ไม่รู้นะครับเวอร์ชันใหม่เขาปรับให้มันให้เอดราวมันถือ trident ง่าย มันมีโอกาสเกิด trident ง่ายขึ้นเหรอ ไม่รู้แฮะ ใบไม้ตรงนั้นมันเป็นสีดำๆอ่ะ แป๊บหนึ่งผมขอไปดู setting ก่อนว่าผมทำอะไรผิดพลาดไหม กับเกม วิดีโอ อ่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนระยะการมองเห็นก่อน เปลี่ยน chunk นะครับผมเอาประมาณแปด chunk พอ เจ็ด chunk ก็พอแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเรามาขุดเหมืองกันดีกว่า ที่ขุดเหล็กของเราจะพังแล้ว เดี๋ยวผมขอทำที่ขุดเหล็กใหม่แป๊บนะฮะ เรามี อุ้ย เหล็กสามก้อนพอดีเลย แล้วก็มาครับ นี่ ได้แล้ว แล้วก็ที่ขุดหินด้วย คือที่ขุดเหล็กเปลืองไง ที่ขุดเพชรก็ยังไม่อยาก โอ้ย มานี่มานี่ อ่า ต้องให้อาหารฮะ ไม่ให้อาหารไม่งั้นมันจะตายนะจ๊ะ เผลอไปตีมันได้เนาะ ขอโทษนะน้อง ขอโทษนะน้อง ขอโทษ อ่า เอามาประมาณเท่าไหร่ดี เดี๋ยวทำไปเผื่อๆแล้วกันนะครับ ทำไปเผื่อๆ มาประมาณสิบหกก้อนก่อน เดี๋ยวต้องการสติ๊กด้วย อ้อ ผมลืมบอกนะครับว่าผมทำ skin มาเป็นของตัวเองแล้วนะ ลืมบอกเลย อ่า เอามาหกอันพอ น่าจะได้ stick เยอะอยู่ เดี๋ยวเราต้องเตรียมอุปกรณ์ลงเหมืองด้วยนะฮะ ต้องเตรียม ถ้าไม่เตรียมก็คือเราจะลงเหมืองไม่ได้แบบสบายใจ ไปเดี๋ยวเราลงกันเลยดีกว่า อันนี้ผมทำทางแล้วนะครับ ไปถึง bedrock ละ ทำทางไปถึง bedrock แล้วนะครับผมตอนที่ผมมาเล่นนอกรอบ ก็เลยมีบันไดขั้นไว้นะ ไอตอนผมมาเล่นหลังไม้นี่แหละ ผมเปิดพิกัดไว้ดูด้วยนะฮะ ไอตรงเนี้ย ตำแหน่งอะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าข้างล่างมีอะไรไหมอ๋อผมเปลี่ยนตัว record แล้วนะฮะมันเป็นตัวนี้ ไม่รู้ว่ามันจะกระตุกหรือเปล่า ถ้ามันกระตุกก็ไม่น่าเป็นไรนะฮะ ปึ๊บ อีกนิดเดียวนะฮะ เดี๋ยวถ้าขึ้นไปผมก็จะไปเผาแร่ ตรงนี้มีลาวา ตรงนี้อันตราย ตรงนี้อันตราย ขุดตรงนี้แล้วกันนะเอ้ย ผมลืมทอด ไอเวน ลืมทอดแป๊บนึงเพื่อไปการประหยัดเวลานะฮะ ดีนิ้ว เฮ้ย ดูดูดูเวลาขึ้นลงเหมืองมันจะไอ้นี่ มันไอ้หลอดอาหารลดเร็วมาก เวลาขึ้นเนี่ย โอ้โห ส้นตีนนะ น่าเกลียด อ่ะ เดี๋ยวผมมาเผาอาหารก่อน เดี๋ยว ดูซิตรงนี้มีถ่านไหม เอาถ่านชาโคตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ไม่มี ถึงเอามานิดนึงแล้วกันขโมยมาก่อน ก็น่าจะไปเจอในเหมือง ออกมา หวัดดีนอน ได้ซ้ำได้สิบสอง โอ้แค่นี้เองอะ ทำได้สิบสองอัน เดี๋ยวทำอาหารก่อนนะฮะ เพราะว่า ของมีน้อยนะฮะ ผมมีของจำกัดเนาะ ไม่ได้มีของเยอะขนาดนั้น มีของจำกัดนะครับผม นี่แหละ ลงทุนเยอะ ลงทุนที่ต้องไปลงเหมือนเพราะอะไร เพราะอย่างนี้นี่แหละ โอ้ ข้าวก็เปลืองเหลือเกิน กินนี่จะจริงๆกินเนื้อเน่าก็ได้นะ มีนมวัวแล้ว มันก็แก้ได้แหละ นมวัวแก้ได้ทุกอย่าง What the heck อ่ะ เอา เอา เอาอาหารมา เรียบร้อย เราไปเริ่มลงกันเลย ผมว่าผมต้องไปล่าวัวแล้ว เพราะว่าวัวมันให้อาหารเยอะมากที่สุดในบรรดา เนื้อนะครับผม นะ เดี๋ยวทอด ทอด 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 เออ ทอด จะทำสติ๊กไว้ด้วย ทำได้อีกสามสองอัน น่าจะพอนะฮะ น่าจะพอแล้ว เดี๋ยวเราลงกันเลย ผมว่า ผมต้องล่าสัตว์หน่อยละ อัดไปกี่นาทีแล้ว เจ็ดนาที เจ็ดนาทียังไม่ได้ทันใดเลย โอ้ยแหลกแหลก ช่วงนี้ยังเงียบเงียบนะฮะ ไม่ได้เป็นไรหรอกนะครับ เป็นคนนี่แหละ คนปกติไม่ได้เป็นหวัดนะ เราจะมาขุดตรงนี้ เราเราเริ่มขุดตรงนี้เลยนะ ผมได้ยินเสียงลาวานะครับผม ไอ้ฝั่งนู้นเนี่ยได้ยิน ก็เลยไม่ขุดต่อ กลัวนะ ชุดเกราะเพชรก็ยิ่งยิ่งดีอยู่ ถ้ามัน <gasps> ว้าว เจอเรสโตนแล้วทุกคน มืดนะ เอามา ไอ้นี่ อ้าว เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ย เฮ้ย อย่าบอกนะ เวียนไมเนอร์ไม่ทำงานอะ เออ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะครับ เพื่อความปลอดภัยกับชีวิตและทรัพย์สิน ถ้าเราได้เสียงลาวาคือหยุดขุดเลยนะครับ ถ้าลาวามันเป็น ไม่ได้ยินใช่ไหม ไม่ใช่ใช่ไหม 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 ผมเปิดเสียงดังๆไว้เลย เปิดเสียงดังๆไว้เลย เปิดเสียงดังๆไว้เลย โอ้อยู่ห่างๆนะฮะ จะได้ไม่ต้องตื่นเต้น เดี๋ยวถ้า ผม ผมมาแล้วผมต้องเอาบล็อกไว้ตรงช่องเก็บของแล้ว ลาวามาจะได้อุ๊ดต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 ุ๊ดนี่ บางที เอ็ม บี เอ มันน่าจะกับลาวาด้วยนะฮะ น่าจะทำงานกับลาวาด้วย ข้างหน้าจะมีเพชรหรือไม่ ถ้ามีสองก้อนจะขุดรอบๆนะเผื่อมี อู้ ทัฟ หรือว่าผมต้องไปตั้งค่าตัวเกมก่อนว่า ให้ขุดอะไรได้บ้าง แอดออนอะ เวลาเจอทับแล้วผมระแวงตลอดว่าผมต้องเจอเหมืองใต้ดิน ชอบระแวงนะ เป็นเด็กขี้ระแวงแล้วรถก็มาหน้าบ้านไอเวร เนี่ยผมเสียที่ผมต้อง ขึ้นขึ้นลงลงแล้วมันเสียหลอดอาหารด้วยไง แล้วมันลดเยอะมาก หนึ่งวิก็ลดเป็นหนึ่งหลอดอะ สิบวิลดหมดเลย โอ้ แย่ชีวิตชีวิตแย่ ปึ๊บ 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 ข้างหน้าไม่มีอะไรเลยเหรอ ถามจริง ไม่มีอะไรเลยเหรอ รู้สึกวันนี้ดวงจะไม่มานะฮะ ไม่ใช้เอ็กซเรย์ด้วย ไม่ใช้ ไม่ใช้ ขี้โกง ขี้โกง โอ้ยอย่าไปใช้นะ ไม่ดี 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 <gasps> ไม่โก้จะตรงแล้ว แอป เอ้ย ข้างบน โอ้ ไม่เป็นไรฮะ ทองไม่ได้จำเป็นสำหรับเรา ที่ผมต้องการตอนนี้คือเพชรนะ เพชร เองไม่กี่ก้อนเองผมก็จะได้เกาะเต็มเซตแล้วเนี่ย ไก่พังแล้ว ไก่พังแล้ว ถ้าเจอลาวาผมกรี๊ดลั่นบ้านเลยนะ อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้นะในเหมืองอันนี้ ผมกลัวเสียงมันพังอ่ะ เออ มันชอบ ผมชอบตกใจ ถ้าผมขุดไปที่ลบ y ไอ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 พิกัดตรงเนี้ย ไอข้างหลังห้าร้อย ตรงห้าร้อยเนี่ย ถ้าไปถึงหกร้อยยี่สิบแล้ว ผมไม่เจออะไรผมจะออกแล้วนะคะ ผมออกเหมืองนี้แล้ว ถ้าผมไม่เจออะไรเลย ไม่เจอเพชรเนี่ย ไม่ ไม่ไปแล้วนะ ไม่ไปต่อแล้วนะ ไม่ลงต่อแล้วนะคะผม นะ ผมจะไม่ลงต่อแล้ว ไอ ถ้าไอเลขข้างหลังเป็นหกร้อยสี่ หกร้อยยี่สิบนะ ตกใจ ใจหมด เดี๋ยวเอากาเวลออกก่อน อ่า ใช่ เวียนไมเนอร์ไม่ทำงาน เดี๋ยวต้องขุดที่กาเวลด้วย เผื่อที่กาเวลมันมีอะไรนะ เผื่อในกาเวลมีของดีไง เออ คิดในแง่บวกฮะ คิดในแง่บวก อย่าคิดในแง่ลบ มาเดี๋ยวผมปักท็อตเลยมา ไม่ต้อง เดี๋ยว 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 ผมต้องไปดูหน่อยแล้วว่าเวียนไมเนอร์มีไหม แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งฮะ ผมก็ลงเอาไว้นะ เฮ้ย รอ เดี๋ยวเอาออกก่อน ตกลง เปิดใช้งาน อ่า เอาออก อ่ะ เข้า ดูสิ จะเป็นไง มันจะเป็นยังไง มาดูกัน มันเป็นแบบไหน โอ้ ผมละเหนื่อย เหนื่อยเจ๊งไม่นะ เวไมเนอร์กูไม่ทำงาน เกมบั๊กแน่นอน หกร้อยหนึ่งละ หกร้อยสาม หกร้อยสี่แล้ว หกร้อยห้า หกร้อยหก ตรงนี้หกร้อยหกแล้วนะ หกร้อยเจ็ด ต่อไปหกร้อยเจ็ด นี่มันจะถึงหกร้อยยี่สิบแล้วนะทุกคน ถ้าไม่เจออะไรผมออกเหมืองนี้แล้วนะ ถือว่ามันไม่มีอะไรแล้วนะ ถือว่าผมกลับขึ้นข้างบนแล้วนะ อีกแค่ ไอ x y z อะ พิกัด z อะ อยู่ข้างหลังใช่ไหม พิกัด z ไหนๆก็ไหนๆแล้วให้ที่ขุดเหล็กขุดไปเนี่ยมันก็จะพังอยู่แล้วนะ หกร้อยยี่สิบแล้วฮะ หกร้อยยี่สิบเอ็ด กลับ กลับแล้วนะครับ คลิปนี้ไม่เจออะไรเลย เจอแต่ขยะ เจอแต่ของที่ผมไม่ต้องการอะทุกคน มีแต่ของที่ผมไม่ต้องการอะ ไอพวก redstone อะผมยังไม่ ทำฟาร์มเหล็กดอก ผมยังไม่ทำรถราง ยังไม่ทำฟาร์ม เอ็น พี ซี ผมยังไม่ทำฟาร์มนู่นฟาร์มนี่หรอก ผม เจอ ขยะอย่างเดียว เหล็กมันยังไม่เจอเลย แต่เขาบอกว่าเหล็กมันจะไม่เจอ ลงไปจะไม่เจอนะครับ คือโอกาสเจอน้อยลงนะ เท่าไหร่ เวลากี่โมงแล้วเนี่ย อุ้ย เช้า สบายดีไหมเด็กๆ โอ้ แอปเปิล กินหน่อย ผมว่าผมไปหาเวนไมเนอร์อันใหม่ดีกว่าดีไหมเนี่ย โคตรแจ๊บ อ่ะ ทุกคน สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ย ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กดซับไปด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ บาย เดี๋ยวต้องอัดบล็อกก่อน ทำไมอัดบล็อกมันจะไม่มีที่เก็บ โอ้โห redstone อย่างเยอะ <sighs> ต้องไปนั่งทำปกคลิปอีก